เอาละค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ep.8 ของ map ตอบคำถามสุดปั่น เกมที่ไม่ได้ใช้สมองเท่านั้น แต่ต้องใช้จิตใจกล้าแกร่งและไหวพริบระดับแม่บ้านปะทะบิลเกตกติกาง่ายๆเลยค่ะ ตอบคำถามให้ถูกใจคนถาม ซึ่งก็คือฉันนั่นเอง ใครตอบไม่สร้างสรรค์ ใครตอบไม่ฮาใครตอบแบบแปลกๆหักมุมไม่ได้ ระวังให้ดีค่ะ ระเบิดตัวกระจายแน่นอน วันนี้จะมีใครเอาตัวรอดผ่านด่านคำถามมหาโหดของยัยสองไปได้หรือเปล่าไปดูกันเลย เอาละค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กับยัยสองอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Answer Question นะคะ เป็นแบบตอบคำถามที่มีแต่พลังงานดีและไร้ซึ่งการบูลลี่เลยแหละ สภาพแต่ละคนนะคะเหมือนแบบ เหมือนพวกแบบขอประทานโทษ เหมือนคนไม่เต็มบาท <laughs> พูดตรงๆนะ มาถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ คำถามข้อแรกของเรานะคะ มีอยู่ว่าทำดารารัมทำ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 คำถามข้อที่หนึ่งค่ะ ถ้ายัยสองไม่ชื่อสองเนี่ยยัยสองจะชื่ออะไรดีคะตื่นเต้นวะโถฉันจะมาดูว่าแต่ละคนจะมีความ creative มีความคิดสร้างสรรค์อะไรยังไงบ้าง มาได้เลยค่ะ coming up and next มาเลยจ้าโอเค อันนี้คืออะไรจ้าจาริจ้าไม่ใช่ อันนี้มันอะไร ใหญ่ตุ้งติ้งค่ะ เพราะตุ้งติ้งเหมือนชื่อเลย บาทมัน so cute แต่ความ creative ยังให้เป็นศูนย์อยู่ ไปค่ะ Let's go ว้ายฉลามฉลามน่ากลัวมาก เฮ้ย Oh my god คือกว่าจะตายเธอโคตรยากเลยอามาค่ะ ถ้ายัยสองไม่ชื่อพี่สองเนี่ยยัยสองจะชื่ออะไร เจ๊หงครับ เพราะพี่สองมีความคล้ายมากๆ โอ้โห โอ้โห มึงตั้งชื่อใครไม่ตั้ง มึงตั้งชื่อเซลมึงลงไปค่ะ คิดว่ายัยสองคนจะชื่อคนจักรแร้ค่ะ ทรงผมแอบคล้ายๆเรียฮูมากๆเลยนะคะ อันนี้คือความ creativity คือแบบว่า 100% มึงไปค่ะ คนต่อไปมาได้เลยจ้า กราบเรียนค่ะ ถ้ายัยสองไม่ชื่อสองพี่สองจะชื่อว่า ชื่อเหมือนคนเก่าหนูค่ะ ชื่อเหมือนคนเก่าหนู มึงไปค่ะ ลงไปก่อนค่ะ กัดมันเลยค่ะ จัดการมันค่ะ จัดการมันเลย จัดมันเลยสิคะเลิศมากเลย ไปค่ะปาปิรันย่า โอเคค่ะ น้องแบมนี่ใช่ไหมคะตามรายชื่อยัยสองควรจะชื่ออะไรคะ ชื่อว่าราพันเซลค่ะ เพราะเสียงผมยาวแล้วก็สวยมาโอ ไม่ได้ค่ะ ไม่ผ่านค่ะ Perfect มาเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ น้องเหมือนน้องแปลกๆไหมอะ อ่ะถ้ายัย2ไม่ชื่อสองยัย2ชื่ออะไรดีคะยัย2ชื่อว่าสิงค่ะ เพราะพี่เหมือนผีที่ชอบสิงร่างคนอื่น เช่นปอบเป็นต้น อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย รอดพ้นไปได้ยังไง อีบ้า มึงรอดพ้นไปได้ยังไงคะ อีแก่ เพเรช หยุดค่ะ
Period.
โอเคค่ะ เชิญตอบได้เลยค่ะ ชื่อว่าน้องโรสทอย ดอกกุหลาบของเล่นน่ารักดี ยังดู so basic นะคะ ยัง basic มึงให้ไปค่ะ คิดเหรอว่าจะรอดพ้นจากฉันไปได้นะคะ ชื่อข้าวแกง เพราะหน้าพี่สองเหมือนแกงบูด น้องเดรุ คุณสอบผ่านค่ะ เชิญค่ะ มาเลย อ่ะ เกสองควรจะชื่ออะไรดีจ้ะลูก เชิญได้เลยนะคะ อะไรอ่ะ นั่งคิดแป๊บนะคะ ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ทางเราให้เวลาอยู่แล้วนะ <laughs> โอเค สักครู่นะคะโปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าค่ะ อาเมน ชื่อสมรศรีค่ะ เพราะว่าหน้าพี่เหมือนครูสมรศรี มึงไปเหอะไป ไปครูสมรศรีจะตายห่า ไปไปไปมาค่ะ คนต่อไปเลยนะคะ ชื่อดำค่ะ เพราะมันดูมืดจนหาความสวยในหนังหน้าตัวเองไม่เจอ มึงผ่านค่ะไปนะคะ แต่ขออนุญาตนะ มึงผ่านแต่กูหมั่นไส้เหลือเกิน หมั่นไส้ หมั่นไส้หมั่นไส้เหลือเกิน ทุกคนค่ะคำถามข้อนี้นะคะ จะเป็นรอบความคิดสร้างสรรค์นะทุกคน ฟังคำถามให้ดีนะคะ จากคณะกรรมการทางบ้านกว่า 800 กว่าท่านนะคะ ถ้าเปรียบยัย2เป็นยานพาหนะหนึ่งในโลกนี้ได้ จะเป็นยานพาหนะอะไร ให้เวลาคิดนะคะ 30 วินาที เดี๋ยวคนแรกมาเลยนะ Lamborghini Italia อะไรอะ Mercedes Benz <laughs> Oh my goodness คือแบบรถไฮโซไฮโซอะนึกออกปะสวัสดีค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว J2 เหมือนยานพาหนะอะไรเอ่ย
เหมือนรถอีแตนค่ะ เสียงดังมาก เพราะว่าเวลาสตาร์ทรถเสียงมันจะแอดแอดแอดมันจะเสียงดังเหมือนพี่สองเลยค่ะ เพราะว่าพี่สองอะชอบตะโกน
ดังยังไงคะ ดังยังไง ดังแค่นี้เหรอคะ
ทำได้แค่นี้จริงๆค่ะ
ไม่ได้เลย อันนี้คือแบบ so basic เลยค่ะ น้องแฟรี่ ไปค่ะ โอเคค่ะ คนต่อไปเลยค่ะ กราบเรียนค่ะ เกสรเหมือนยานพาหนะอะไรคะ Mercedes-Benz Titanic ค่ะ ดังแต่สุดท้ายก็จมค่ะ <laughs> คือดังแต่ก็จม Mega clever ฉลาดสุดๆ มึงผ่านค่ะ ไปค่ะ เยสองเหมือนยานพาหนะอะไรคะ รถเมย์ค่ะ เพราะพี่สองดูตัวใหญ่แป๊บนึงนะคะ พี่ขออ่านอีกรอบนึงนะ รถเมย์ค่ะ เพราะพี่สองดูตัวใหญ่ บึกบึนเหมือนกับรถเมย์ แล้วรถเมย์เสียงรถมันเป็นยังไงลูก เสียงเหมือนพี่ไหม
คล้ายๆค่ะ
ทำให้พี่ดูหน่อยสิลูก ผู้เข้าประกวดคะขออนุญาตนะคะรวบรวมสตินะรวบรวมสติก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยตั้งใจนะคะถ่ายทอดเสียงของรถเมย์เนี่ยมาให้พี่ได้ยินอีกรอบนึงค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ รวบรวมสตินะคะอันนี้คือไม่ขำนะคะเป็นรายการที่ไม่ขำนะคะนี่คือความเครียดสูงมากๆเลยนะคะนี่เราแข่งขันกันเนี่ยผู้เข้าแข่งขันเยอะมากเลยนะถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะคะอันนี้ ขอโทษนะคะหนูผายลมเหรอคะ <laughs> เอาดีๆเอาดังๆดังๆดังๆครั้งเดียวเลยลูกให้มันจบเลยลูกนะไม่งั้นหนูไม่ผ่านนะลูก โอ้ my god แต่พี่รู้สึกว่ามันยังไม่ดังมากพอเลยค่ะพี่ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวพี่จะให้หนูมาแก้ตัวใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวหนูเอาไปท้ายสุดเลยนะลูกนะไปกันเลย โอเคค่ะมาเลยจ้า ยัยสองเนี่ยควรจะเป็นยานพาหนะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนรถมาค่ะเคลื่อนตัวด้วยตัวเองไม่ได้ต้องพึ่งพาคนอื่น สักครู่นะคะรถม้าเนี่ยปกติเสียงรถม้าเนี่ยมันเหมือนเสียงพี่เหรอเสียงรถม้าเป็นเสียงแบบไหนคะลูกหนูลองถ่ายทอดอารมณ์แล้วก็ซีนของรถม้าให้พี่ฟังหน่อยลูก
กลับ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  กลับกลับกลับ
อันนี้เป็นม้าตัวผู้ใช่ไหมคะงั้นพี่ขอฟังม้าตัวผู้หน่อยค่ะว่ารถม้าตัวผู้มันร้องยังไงล่ะค่ะโอเคพี่ขอฟังหน่อยลูก
กลับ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 
ม้านี่มังกรหรือเปล่าเมื่อกี้คือเสียงมันดูแปลกๆนะคะยังไม่ผ่านนะคะ ยัยสองเหมือนยานพาหนะอะไรเชิญตอบได้เลยนะคะเหมือนรถยนต์ที่ไม่ได้ล้างมา2 ปีแล้วมีขี้เหม็นๆติดรถ มัน so basic รถบรรทุกขับเพราะขนาดของยัยสองเหมาะกันพอดีเลย เป็นการเหมาะกันพอดี Real Size Beauty ยัยสองเหมือนยานพาหนะอะไรเชิญตอบได้เลยนะคะขอไวๆเลยนะเรือดำน้ำเพราะพี่สองมีแรงนั้นยังแน่นหนาอีก Oh my god มาได้เลยจ้า เหมือนเฮลิคอปเตอร์ค่ะเพราะเหาะได้เหินได้เสียงก็ดังไป8 บ้าน 10 บ้านค่ะน้องมารู้เปิดไมค์ได้ไหมลูกเปิดไมค์ได้ไหมลูกไมค์พังใช่ไหมลูกเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปนี่ไงโอเคค่ะมา Oh my god ผู้ออดิชั่นของเรา โอเคค่ะเหมือนรถพ่วงเหมือนรถพ่วงขนยางพาราอากรีดยางปักใต้ไม่ปลอดภัยไปขับมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ดิ ขอโทษนะคะคุณยายเป็นยายใครไม่รู้นะคะฝากเก็บไปด่วนเลยนะคะมอเตอร์ไซค์ดิ โอเคค่ะยัยสองเหมือนยานพาหนะอะไรหรอ ยังคิดคำตอบที่แล้วไม่ได้เลย What
รถทอยครับ เพราะว่าทำให้ทุกคนมีความสุข
หนูได้ฟังคำถามพี่ไหมคะ พี่ถามว่าอะไรนะลูก
พี่สองเหมือนยานพาหนะอะไร
รถทอยไปยานพาหนะอะไรของแกล่ะ อีเป็ด โอเคค่ะหน้ามาเดินมาใกล้ๆพี่ค่ะ หนูจะพิมพ์ว่าอะไรลูก มาเลย ยัยสอง
ค่ะ
คำถามคืออะไรนะลืมแล้วอะ ยัยสองเหมือนไอศครีมรสอะไรคะรูบี้จางไฮ นานี่นาสกี ชากามินตะอย่างนี้หรือเปล่าคะชากามินหรือเปล่าไม่น่าใช่
ไม่ใช่ค่ะจะเป็นไอติมรสทิพรสค่ะ
<laughs> เค็มเหรอคะอันนี้วัดจากกลิ่นอะไรคะกลิ่นปากกลิ่นตัวรักแร้หรือว่า
ทั้งหมดเลยค่ะภาพรวม
คำตอบนี้ถูกใจฉันมากเลยนะคะมีความ creativity นะคะ 100% ผ่านค่ะ รสสตรอเบอรี่ค่ะอ๋อเพราะว่าพี่มีความหวานซ่อนเปรี้ยวใช่ไหมคะเพราะเด็กๆชอบเยอะอ๋อ โอเครสสตรอเบอรี่อันนี้ไม่ได้ถามพี่สองใช่ไหมคะอ๋อแล้วถ้าสมมติว่าเรากินสตรอเบอรี่แล้วเนี่ยแสงออกปากเนี่ยเราจะส่งเสียงยังไงคะ
Oh, now we gotta go.
เกือบเป็นลมซักนะคะเมื่อกี้โอเคค่ะผ่านเลยค่ะ เหมือนรถขยะเปียกใส่กางเกงในลิง ผ่านค่ะ อุ้ยตัวแม่มาแล้วอีกคนหนึ่งแล้วสินะคะโอเคเชิญบอกได้ เตโมโกกอนเหรอคะ Stranger Things season 5 trailer หรือเปล่าพี่สองเหมือนไอศครีมรสอะไรคะ
รสกะทิค่ะ
โอ้
กะทิบูดค่ะ
อะไรนะคะไม่ค่อยได้ยินเลย
กะทิบูดค่ะ
แล้วเวลาเรากินกะทิเนี่ยที่มันบูดเนี่ยเรากินกะทิที่มันเสียเราหรือว่าค้างคืนเนี่ยแล้วเวลาเรากินเสียงของเราเนี่ยเวลาเรากินเราจะร้องว่าอะไรแบบเรารู้แล้วมันเสียเราจะร้องว่าอะไรลูก
หมดแล้วค่ะ
อันนี้ทานโทษนะคะอันนี้เป็นคุณหนูเอาแต่ใจหรือเปล่าแบบกะทิบูดแล้วกินอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ไหมลูกเมื่อกี้เป็นลูกสาวแล้วขอเป็นเสียงคุณพ่อบ้างคุณพ่อเมื่อกี้ได้ยินเสียงลูกสาวร้องว่ากะทิมันเสียอย่างเงี้ยทำเสียงประมาณไหนลูกถ้าเป็นคุณพ่อเนี่ยหนูลองทำให้พี่ฟังหน่อยสิลูกแก อันนี้คือเสียงคุณพ่อเหรอคะ หนูเป็นคนเดียวที่พี่จะให้กรณีพิเศษนะคะ ไปต่อคิวเข้ามาไม่ผ่านเว้ย
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
น่าจะเป็นรสเล็บเท้านะคะรสเล็บเท้าผมนะครับ น่าจะหวานกำลังดีเหมาะกับพี่ด้วยครับ กูไม่กินเล็บขอบไว้ ไปก่อนเลยค่ะคนต่อไปค่ะ อ่ะหันมาได้เลยค่ะ พี่สองเหมือนไอศกรีมรสอะไรคะ
เหมือนรสขี้หมาแห้งกลิ่นพุซซี่หมาค่ะ
หนูเคยดมเหรอคะว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นพูเซ่หมามันเป็นยังไง
อ๋อไม่เคยค่ะแต่ว่าหนูเห็นหมาข้างทางอะค่ะกลิ่นมันตีมาเลยเพราะว่าหมาไม่ล้างกี
อย่าพูดคำหยาบ
อีเวโปตา
และแล้วคำถามสุดปั่นในวันนี้ก็จัดหนักไม่แพ้ระเบิดเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ผ่านไปได้นะคะ บอกเลยว่าแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เล่นแค่เอาฮาอย่างเดียว แต่ถ้าตอบไม่ถูกใจก็คือตุยไปได้เลยง่าย ๆเลยนะ ถ้าใครชอบการตอบคำถามงงๆฮาๆแกงๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาว่า episode ต่อไปอยากให้ถามว่าอะไรดี แล้วพบกันในด่านต่อไปนะคะ มีแบบไหนสนใจก็คอมเมนต์บอกได้นะคะบ๊ายบาย